นี่มันก็ตายลูกมันไม่มีแค่นั้นแหละ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าหลวงปู่ก็ตายลูกก็ตาย นี่แหละมันไม่มีอะไรไปนะลูก ถ้าเรามีธรรมของใจนี่เราจะไม่กระตือรือร้นอะไรมากมายนักในทางโลกพออยู่พอไปพอทุกข์พอตายก็คือจบเกม ก็ไม่ทราบว่าวันไหนเราจะล่วง เนี่ยมันก็มีแค่นี้เกิดมาเราก็ไม่มีอะไรแล้วตายไปเราก็ไม่มีอะไรไป แล้วช่วงอยู่ทำไมจึงยุ่งเหยิงวุ่นวาย ทิฏฐิมานะนั่น ก็เพราะว่าไม่บังคับใจตัวเองเนี่ยมัน ตามใจตัวเองเกินไปสัตว์โลกมันเป็นอย่างนี้ ไม่ฝึกสอนใจตัวเองให้อยู่ในความพอดี มันก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุด ถ้ามันสอนใจตัวเองได้มันก็ไม่มีอะไรที่จะยุ่ง ใจก็ปรับสภาพเป็นปกติเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดี หากแม้นว่ายังไม่ถึงมรรคถึงผล แต่มันมีความพอดีก็คือสามารถที่จะพอดีในการอยู่ ไม่ใช่ว่าพอดีในมรรคในผลนั่นคือพอดีในการอยู่ในโลกมนุษย์คือเอาความพอดี มันก็ตือรือร้นเกิน ความสามารถของตัวเอง ไม่ขี้เกียจขี้ค้านเกิน เอาพอดีคือมัชฌิมาปฏิปทาความพอดี ถ้าใครลงตรงนั้นได้มันก็จะอยู่อย่างผาสุกเย็นใจนะลูกนะ นี่คนเรามันไม่เป็นอย่างนั้นดีใช่ไหมล่ะ เอาใจของตัวเองไปเป็นใจเปรตใจผีนะ ติฉินนินทาคนนั้นคนนี้บ้างหาเรื่องคนนั้นคนนี้บ้าง ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะตายอยู่ แล้วเกิดมาเพื่อเธอมีอะไรมาเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ นั่นผลสุดท้าย เวลาไปพวกเธอก็ไม่มีอะไรอีกเหมือนกัน เสื้อผ้าเขาก็เผาทิ้ง อืมพอเกิดมายังมีรูปมีร่างขึ้นมาอยู่นะลูกนะแต่เวลาตายนี่ก็เผาทิ้งหมดเลย ไม่มีเหลือไว้สิ่งเดียวก็คือคุณงามความดี กับความชั่ว นั่นแหละสิ่งนั้นแหละ ถ้าใครทำชั่วมันก็ไปตามชั่วถ้าใครใครทำดีก็ไปตามดีมันไม่มีอะไร ทำไมว่าสัตว์โลกมันจึง ไม่มีปัญญาตัวนี้ น่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีทรัพย์สมบัติสมควรที่จะช่วยเหลือผู้ที่ไม่มี น่าจะดูแลกันโดยธรรมนั่นผู้ที่ไม่มีก็สมควรที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหากันโดยธรรมเป็นความพอดีเรียกว่ามัชฌิมา สัตว์โลกจะทำได้อย่างนี้โอ้โลกน่าอยู่นะลูกนะไม่ต้องไปยุ่งเหยิงวุ่นวายใครล่วงไปก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตามนั้นๆตามความพอดีนั้นๆไม่ต้องมายุ่งเหยิงอะไรมากมายนักนั่น อันนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดที่ ใช่มันก็นานาจิตตังแต่ว่าพูดถึง แต่ว่าสัตว์โลกทำไมเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วทำไมว่าสู่แสนที่ประเสริฐแล้วทำไมจึงมี ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นแบบนั้นไงที่พูดนี่ ความรู้สึกนึกคิดที่พอดีไม่มีเหรอ มันยังไงมันก็จะตายอยู่แล้วนั่นคือพวกเธอได้อะไรไป เข่นฆ่ากันทำไม นั่น แย่ง ชิงดีชิงเด่นแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันทำไม หาเรื่องกันทำไม ก็เพราะอะไรเพราะใจมันมีทิฏฐิมานะนั่นไม่สอนใจตัวเองให้เป็นให้เป็นใจที่ดี เชื่อใจในทางเปรตทางผีหาเรื่องคนนั้นบ้างหาเรื่องคนนี้บ้างนั่นยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมะนี่โอ้ยเราอยู่อย่างสบายนะลูกนะมีแล้วก็อยู่ไปกินไปฉันไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เราอยู่แล้วนั่นมันเป็นอนัตตาก็ไม่ใช่เราอยู่แล้ว นั่นถ้าไม่ใช่เราทำไมมันต้องแตกสลายล่ะร่างกายนั่นถ้ามันใช่เราทำไมจึงมีสุขมีทุกข์ล่ะ เราอยากมีสุขตลอดมันก็มีทุกข์นั่นทำไมมันปวดแข้งปวดขาแล้วทำไมร่างกายนี้มันใช่เรา ในความคิดต่างๆนานาถ้ามันใช่เราทำไมเราจึงบังคับมันไม่ได้ล่ะ สิ่งไหนที่สมควรที่จะรู้ว่า จำเป็นต้องใช้ ขันติคือความอดทน ทน ทนกับสุขทนกับทุกข์ทนกับร้อนทนกับหนาว ทนกับความคิดทนถ้าใครทนได้ผู้นั้นถือว่ารวมพลังบุญได้ คือทนทนกับความโกรธทนกับความรักทนกับความทะเยอทะยานอยากทนทนก็ว่าความคิดนี้มันไม่ใช่เรา เราเอาพอดี เราไม่เกินนั้นดูร่างกายของตัวเอง ดู ใจของตัวเองดูพฤติกรรมของตัวเอง ถ้าใครมีปัญญาได้มันก็อยู่ปกติเป็นมัชฌิมาได้นะลูกนะอันนี้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายนี่สัตว์โลกนี่ ทะเลาะเบาะแวงกันอ่ะข่มเหงรังแกกันอ้าวหาเรื่องหาราวกันว่ากูเองกูดีกูกูเองกูเด่นกูดังออกไปแล้วนั่นน่ะไม่มีอะไรดีขึ้นมา นั่นกูยังไม่เห็น เห็นก็จะตายอ้าวเดี๋ยวก็ตายไปตายไปตายไปแล้วได้อะไรไป ก็ไม่เห็นได้อะไรไป นี่ถึงที่หลวงปู่เพียรพยายามนี่ที่พาลูกทำนี่ ก็เนื่องด้วยว่าเราพวกเราไม่มีบารมีเดิม ที่มากมายแก่กองจนส่งส่งผลออกมาแสงสว่างไสว มันไม่มีผลทานตั้งแต่อดีตมันก็ไม่มาก ถ้าผลทานอดีตมากพวกลูกๆจะไม่เป็นอย่างนี้ อย่างนั้นหลวงปู่จึงเพียรพยายามตั้งเป็นชมรมให้ลูกได้รวมตัวกันเพื่อสร้างทานบารมี สร้างศีลบารมี นั่นสร้างภาวนาบารมีคือให้สร้างตัวนั้น ก็เหมือนมีในสมัยพุทธกาลเนี่ย คณะสงฆ์ เมื่อเข้าสู่สมาคมแล้วพูดถึงพระพุทธเจ้าว่าเลิศว่าประเสริฐ เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จไปที่ไหน ฝูงชนหลั่งไหลไป ไปทานไปกราบไปไหว้ กับสมณโคดมพุทธเจ้า ด้วยการเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์ คงจะเป็นการเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์คนจึงไปกราบไปไหว้ไปทาน ชนิดที่บอกว่าโกลาหลแต่ละจุด เยอะขนาดนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าได้สดับพระองค์ก็เลยค้าน อย่าเลยอย่าเลยนั่น ไม่ใช่ว่า ฝูงชนที่จะมากราบมาไหว้มาทานกับเราตถาคต ทำบุญกับเราตถาคตนั้นเนื่องด้วยว่า บารมีของโพธิญาณหรือบารมีของพระพุทธเจ้า หรือที่เราเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่อย่างนั้น คนที่หลั่งไหลมากราบมาไหว้มาทาน กับเราตถาคตก็เนื่องด้วยว่าทานของเราตถาคตที่ทำไว้แล้วตั้งแต่ในอดีตนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นพระพุทธเจ้าเลยนั่น การที่เราตถาคตเป็นพระพุทธเจ้าก็ด้วยเรื่องทานของเรา ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราไปโน่นเราไปนี่ เสด็จไปจุดนั้นบ้างเสด็จไปจุดนี้บ้างคนหลั่งไหลมาทานมากราบมาไหว้ด้วยว่าการเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ เป็นด้วยผลทานของเราตถาคตตั้งแต่ในอดีตนั้น และการเป็นพระพุทธเจ้าของเราตถาคตก็เป็นเนื่องด้วยผลทานตั้งแต่ในอดีตนะลูกเข้าใจไหม นั่นพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ตรัสอย่างนั้นไงก็ตรัสแบบนี้ก็แสดงว่าผลทานทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีตัวนั้นเป็นตัวเริ่มต้น แห่งความอยู่อย่างผาสุกเย็นใจในการเวียนว่ายตายเกิด